Podcast for the people with long hair Smile for Life กับมานพน้อยหลาย Brought to you by อย่าว่างดิ สวัสดีครับ วันนี้เราก็เดินทางมา episode ที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเดินทางกันมาจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ที่เราอยู่ด้วยกันกันมาเนี่ย เพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีวิวัฒนาการของผมที่มันยาวขึ้นบ้างไหมครับ ส่วนตัวของผมแล้วนี่ก็ไม่มากสักเท่าไหร่ครับ แต่ก็ต้องใช้ที่คาดผมกันแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธไม้เด็ดสำหรับคนที่จะเริ่มไว้ผมยาวเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เราต้องไม่ให้มันดูเกะกะหรือรำคาญจนเกินไปใช่ไหมครับ เราจะไว้ผมยาวเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะรุงรังตลอดเวลานะครับ มันอย่างนั้นก็จะดูไม่ดีดูไม่เหมาะสมเอานะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่จะออกไปทำงานข้างนอกกันนะครับ พนักงานออฟฟิศเอ่ยหรือว่าต้องออกไปพบผู้คนอีกมากมายนะครับ ที่คาดผมหรือว่าการจัดการกับเส้นผมหรือหัวของตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ของผมเนี่ยส่วนตัวแล้วผมก็จะทำพอดแคสต์อยู่ในห้องก็จะไม่ออกไปไหนนะครับ แต่ก็จะมีที่คาดผมไว้หนึ่งอันสำหรับไว้เสยผม เวลาผมจะตัดคลิปหรือจะตัดพอดแคสต์นะครับ ไม่ให้มันบังตาเกะกะตาจนเกินไปสำหรับผู้ชายแบบเราๆแล้วนะครับ นั่นก็คือความร้อนนะครับที่มีอยู่ในหนังหัวนะครับ ก็คือเราชอบที่จะไว้ผมสั้นใช่ไหมครับ คือแบบว่ามันไม่เกะกะนะครับ ยังรักความแบบสะดวกสบายอยู่นะครับ คือผู้ชายแบบเราๆเนี่ยสระผมทีนึงเช็ดผมก็คือไม่นานแป๊บเดียวก็แห้ง แต่ถ้าก้าวขาเข้าสู่วงการที่จะไว้ผมยาวแล้วเนี่ย ก็คือต้องทำใจเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ยอมรับมันไปแล้วนะครับ ว่าต้องทำใจนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่อยากจะคิดอะไรให้มันซีเรียสเรื่องเยอะแยะมากมายนะครับ บวกกับปัญหาเศรษฐกิจในทุกวันนี้นะครับ ยิ่งมีสปอนเซอร์เข้าเราเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ พื้นที่ของพอดแคสต์ตรงนี้ยังเปิดว่างอยู่นะครับ ไม่มีอะไรที่ยังเข้านะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือ product เกี่ยวกับเส้นผมของผู้ชายนะครับ หรือว่าผู้หญิงเราก็สามารถรีวิวให้พวกท่านได้นะครับ นี่ไม่ได้ขายของนะครับ นี่แค่เปิดพื้นที่ว่างให้สำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่จะสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ เอาจริงๆเวลาของเราเนี่ยผมก็จะจัดรายการประมาณ สามถึงสี่ ไม่ก็ห้านาทีนะครับ แต่ละวันอยู่ที่ความคึกมากน้อยสักเพียงใด แต่วันนี้ผมก็ออกแนวจะเริ่มจะเพลียๆเหนื่อยๆนะครับ วันนี้เนี่ยออกไปทำกิจกรรมข้างนอกมาครับ เพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมไปขยับร่างกายกันบ้างนะครับ อยู่แต่ในห้องทำงานอยู่แต่กับอี้ แหมอี้กันเลยทีเดียวเก้าอี้นะครับ คือนั่นแหละครับเราอย่าทำงานอยู่แต่กับที่นะครับเราต้องมีการขยับร่างกายขยับ body กันบ้างนะครับ ไม่งั้นเนี่ยร่างกายเราจะสึกหรอลงทุกวันทุกวันนะครับร่างกายมนุษย์เนี่ย ไม่ได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับถ้าเราไม่ได้เริ่มและลงมือทำมันครับ เพราะงั้นครับฝาก Mission to the Long Hair Podcast Podcast สำหรับคนไว้ผมยาว ไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา อยู่กับคุณครับ